เทื่อแรกของน้องเอ้ยที่ได้ขี่สามล้อค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกแบบในชีวิตเลยค่ะ
ขี่สามล้อไปไสคะ
ไปชุนเฮงค่ะ
จากไหนไปไหนนี่
จากโรงพยาบาลไปชุนเฮงค่ะ เฮ้
เป็นยังไงบ้าง เป็นจั่งใด รู้สึกจั่งใด
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นอีหยังเนาะ ขี่สามล้อซื่อๆ ก็ตื่นเต้น ฮะ มันแปลกๆ บ่ <laughs> ดีใจหลายได้ขี่สามล้อ จากโรงพยาบาลฮอดชุนเฮงค่ะ ตาละว่า 40 บาทแล้ววะ นี่ค่ะ ก็สิฮ้อนเติบอยู่เด้อ แดดมันฮ้อน
ไม่เห็นจะร้อนเลย หนาวจะตาย
อากาศมันฮ้อน หม่องนี้มันขึ้นคอยเด้อตา หนักบ่
บ่หนักปานใดดอก
บ่หนัก
เดินน้ำหนัก 30 แม่
ถ้ามันหนักสิลงย่างก่อน จะค่อยไปขึ้นหม่องมันบ่หนัก <laughs> ให้มันวิดคอยก็จะสิขึ้นใหม่นะ
คนมันยังขึ้นได้ตัวเลย
บ่ ปั่นมาจักปีล่ะคะ
แต่เป็นบ่าว
แต่เป็นบ่าวพุ้น บ้านอยู่ บ้านตาอยู่ไสานตาอยู่ไส
บ้ บ้าน
ค่ะ
แล้วไปทางบ้านแก้ง
อยู่ทางบ้านแก้ง
บ้านแก้ง บ้านผู้ชอบนั่นนะ
โอ้ สายคุสอดอยู่บ้านนั้นเนาะไส้
บ้าน
บ่
เนี่ย บ้านหนองไฮ
โอ้ มันหนองไฮใกล้ๆ นี่
หนองไฮ
โอ้ บ้านวังไฮ บ้านวังไฮ บ้านที่มีสี่แยกไฟแดงนั่น
ไปถึงเหรอ
มาขับรถแต่จักโมง มาปั่นตั้งแต่จักโมง
มาแต่พุ่น 7 โมง มา
เออ โอ้ ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาบ่คะ
เออ
เออ มันเมือจักโมงมานี่
เมือ 4 โมง
เมือ 4 โมงแลง
เออ
โอ้ย แข็งแรง แข็งแรง
ให้ทำ
นี่ค่ะ
ได้
ตาอายุเท่าใดล่ะคะ
76
86
76
76 โอ้ ยังแข็งแรงอยู่
เคยกินเหล้ากินยาไหม
เออ แข็งแรง แข็งแรง
เหล้ายาปาร์ตี้บ่เคยกินนะ
มันนี่เขาใส่กันหลายบ่เดี๋ยวนี้ คือเขาขี่แต่วินกัน
ฮะ
เขานั่งสามล้อบ่ซุมื้อนี่
ก็พอได้อยู่แหละ แต่ว่าเทียบกับว่าเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดตอนละ
บ่ ได้จักบาทมื้อหนึ่ง จักร้อย
มื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า 300 กว่า
โอ้ ก็ได้อยู่เนาะ บ่ต่ำกว่า 300 รถของเจ้าของเองบ่คะนี่ หรือว่าเช่าเพิ่น
รถเช่าเขา
โอ้ เขาให้จักบาทมื้อค่าเช่า
ค่าเช่า 45 บาท
45 บาท โอ้ หม่องใดเพิ่นมีให้เช่านี่
โอ้ เยอะแล้ว
บ่
แม่จะไปลอง
ว่าแต่ของเจ้าของเอง
รถเจ้าของที่บ้านจอม
พาเด็กน้อยขี่สามล้อนั่งสามล้อค่ะ พาตากับยายมาหาหมอบัดนี้เพิ่นมานัดบ่ายได้คิวบ่ายบ่ายโมงพู้น
บ่ายโมง
ก็เลยว่าตายายเลาให้ไปซื้อของให้ก่อนอยู่ศูนย์เฮงเลาว่า ก็เลยไปให้เลาที่แรกว่าสิย่างดอกเด็กน้อยว่าอยากขี่สามล้อก็เลยลองเบิ่งครั้งแรกของเด็กน้อย
รอบบ่ายคือเนี่ย แม่นบ่
ค่ะ
โอ้โรงเรียน แม่ดูสิ
อ่ะมันตาได้เข้าคิวอยู่บ่อยู่หน้าโรงพยาบาลหรือว่าแล้วแต่ไผสิไปเอิ้นลูกค้าได้
เออ อยากจะเอาไปถาม
โอ้แต่เฮาสิเอิ้นได้ บ่ได้เข้าคิวคือวินตั่ว อ๋อ ถ้าขยันไปหาลูกค้าก็ได้เนาะ
อยากจะหาลูกค้าได้ แต่น้องหาลูกค้าบ่ได้เราต้องรออยู่นั่นล่ะ
อ๋อ
พี่นาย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 
ถ้ายังบ่ได้เดือน
แสดงว่าเขาฮู้เบิด แท็กซี่ค่ะ แท็กซี่สมัยโบราณค่ะ ผู้ชมค่ะ
มาแต่ไหนแต่ไรเนาะ
เออ แสดงว่าปั่นมาแต่โดนแล้วแม่นบ่นี่
ขับมาตั้งแต่โรงพยาบาลน้อยจนฮอด
อ๋อ อันนี้โรงเรียนพี่เนยค่ะฮอดสกวค่ะ ก็สิฮอดศูนย์เฮงแล้วค่ะ
ได้ก็คือเพื่ออนามัย
ก็ย่างได้อยู่ดอกค่ะแต่บ่ย่างก็เลยว่าเพิ่นจะขี่สามล้อก็เลยพาเพิ่นขี่
สามล้อสามล้อหลายเด้
เออ สมัยตะกี้มันหลายบัดนี้มันก็มาวินวินก็มาแท็กซี่บัดนี้ อันนี้ก็แท็กซี่คือกันล่ะแท็กซี่แบบถีบ
มอไซค์วินบ่หลายเลย
ค่ะ มันข้าวน้ำก็ซื้อกินเองเจ้าของคือห่อมา
คาบเช้าทำไมนักเรียน
ถึงโรงเรียนพี่เนยค่ะ
นักเรียนเต็มเลย
เป็นวันแรกที่เปิดโรงเรียนวันนี้สกวเปิดโรงเรียน
น่าจะไม่ได้เรียนเลย
มันนี่ใกล้สุดเขาขี่ไปฮอดไสล่ะตา ใกล้สุดเขาจ้างไปฮอดไส
ศูนย์เก้าบ่
ใกล้สุดที่เขาจ้างไปใกล้ๆไหม ที่เขาให้พาไปน่ะนะ
สิพาไป
ที่ใกล้สุดน่ะแหมที่เขาจ้างไปน่ะจักไปฮอดไส
แล่ไปบ่สิ
บ่
ไปด้วยที่
เออ ได้แต่ลูกค้าจะพาไป
นั่นล่ะใกล้สุดฮอดไสใกล้สุดคิดว่า
ไปสวนนี่บ่
ค่ะ
สวนสมเด็จ
สวนสมเด็จใกล้เติบ
ที่
เออบิ๊กซีก็ไป
ได้ทุกหม่อง
อ๋อ
ได้แต่ลูกค้า
วันนี้ไปฮอดศูนย์เฮงก็ถ่าจากศูนย์เฮงมาอีกบ่บัดนี้หรือจังไดคือมาเลยมาโรงพยาบาลเลย
ถ้าจะว่าไปที่เหนือก็ต้อง
ว่าแม่ค่ะไปส่งหนูแล้วนี่ตาสิกลับไปโรงพยาบาลหรือว่าตาสิถ่าอยู่ศูนย์เฮงต่อ
แห้งก็ได้แต่เจ้าออกมา
บ่
ง่ายเพื่อตา
เจ้าออกมาไว้ก่อนตาจะหันหลัง
40 บาท
ไปซื้อของข้าวหนึ่ง
เริ่มมาพูดแล้วบัดชั่วโมง
โอ้
บัดมีลูกค้าไป
โอ้
เอาแน่ก็ได้ไปกินแล้วกันหนึ่งไม่ใจสามหล่อแล้วก็บัดชั่วโมงละ
อ๋อ
สมัยนั้น
กระสันกระต้ากระทานว่าโยหานล่ะศูนย์แห้งถ้ามีคนจ้างไปก็ไปก่อนเด้อบ่ต้องท่า
เออ
ถ้าบ่มีคนจ้างก็ท่าอยู่หันล่ะ
รถเก็บขยะ
เดี๋ยวจะไปจอดตั้งด้านหน้าพี่ละ
ค่ะ
เก็บขยะจิ้วเก็บขยะจิ้ว
ทางตะวันออก
ตรงนี้เป็นช่าง มันหมดไปที่กอง
เป็นไงบ้างลูก
ร้อนค่ะร้อนร้อน
สนุกไหม <laughs> วิตามินดีแล้วนั่นเป็นไรเราก็ตามมันในวิตามินดี
วิตามินบีสูง
แดด9 โมงแดด9 โมงจะ10 โมง
ขนาดเขาไปแล่นสามล้อมาเนี่ยเขาหูจักหมด
เออแสดงว่าปั่นมาโดนแล้ว
เออ ลูกค้านี่ไป บ่รับ ตลอดบ่รับต่อ คือว่า แต่ ไปหาเป้าอยู่บ้านก็บ่ไปดอกว่า
เนี่ยโรงเรียนนี้ก็เปิดแล้ว
เออ
อย่าแต่
เออนุบาลลูก
เสียเวลาเฮาคือ
ค่ะ
อ๋อยังไม่เปิดเขามานั่งเฉย
แต่น้องแดนไปซื้อกับพ่อใดอยู่ใด
แมน ฮอดศูนย์เฮงแล้วค่ะ ซื้อแล้วก็สิกลับโรงพยาบาลคือเก่า
มันเปิด 4 โมงมันเปิดหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ10 โมง
เออ
เปิด10 โมงพอดีล่ะมาฮอด นั่งท่าคราวหนึ่งก็ใกล้สิ10 โมงแล้วล่ะ
ๆ58
อีก2 นาที พุ่นน่ะมาอยู่ข้างหน้าไฟพุ่นน่ะ <laughs> แยกสวนเฮงค่ะบรรยากาศ มื้อนี้มีตลาดนัดวันจันทร์ค่ะ แล้วก็สิพาเลี้ยวขวา
เสร็จแล้วสบาย ได้ หนักเลย